ครับผมเอก Akponential ครับ เมื่อเช้านี้ Apple ประกาศชิปตัวใหม่ตัว M3 อย่างเป็นทางการละ M3 M3 Pro แล้วก็ M3 Max แล้วก็อัปเดตตัว MacBook Pro ตัวใหม่ แล้วก็ตัว iMac ด้วย งานสั้นมากประมาณ 30 นาที แต่แพ็คไปด้วยข้อมูลเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวผมจะมาสรุปสั้นๆ ง่ายๆ ให้เข้าใจ แล้วก็มาวิเคราะห์ด้วยว่าตัวไหนน่าสนใจ ตัวไหนไม่น่าสนใจ มีอะไรต้องระวังมั่ง ไปดูกันเลย ครับแล้วก็วันนี้เราจะคุยกัน 3 เรื่องกับ 2 กราฟนะครับผม 3 เรื่องเนี่ยก็คือตัวชิป M3 แล้วก็ตัว MacBook แล้วก็ตัว iMac 3 เรื่อง แล้วก็เดี๋ยวใช้กราฟของผม 2 กราฟมาอธิบายมาวิเคราะห์ว่าตัวไหนน่าสนใจนะครับครับก็เรื่องแรกตัวชิป M3 ชิป M3 เนี่ยใช้เทคโนโลยีในการผลิต 3 นาโนมิเตอร์เป็นครั้งแรกที่ใช้ในการเทคโนโลยีในการผลิต 3 นาโนมิเตอร์เนี่ยกับตัวชิปสำหรับ MacBook ก่อนอันนี้ก็ใช้สำหรับชิปใน iPhone ไปละก็คือตัว A17 Pro 3 นาโนมิเตอร์เนี่ยเทคโนโลยีเนี่ยในการผลิตชิปเนี่ยเล็กที่สุดละ 3 นาโนมิเตอร์เวลาใช้เทคโนโลยีในการผลิตเล็กเนี่ยผมบอกไว้เสมอมันจะมีผลลัพธ์ 2 อย่าง 1 ก็คือถ้าไม่ทำอะไรเลยเนี่ยขนาด 3 นาโนมิเตอร์เนี่ยคือขนาดของทรานซิสเตอร์ใช่ไหมถ้ามันเล็กลงระยะทางที่มันจะวิ่งจากทรานซิสเตอร์หนึ่งไปอีกทรานซิสเตอร์หนึ่งอ่ะพวกสัญญาณอะไรพวกเนี้ยมันก็จะสั้นลงแล้วก็ประหยัดไฟมากขึ้นไม่ต้องใช้โวลต์เยอะอะไรเงี้ยก็จะประหยัดไฟเอาง่ายๆถ้าไม่ทำอะไรเลย แต่คนส่วนใหญ่ก็จะทำก็คือเหมือนเพิ่มจำนวน core เพิ่มจำนวนทรานซิสเตอร์มากขึ้น core CPU core GPU หรือเพิ่มฮาร์ดแวร์อะไรพวกเนี้ยมันก็จะเพิ่ม performance ตัวชิป M3 ที่ผมเห็นApple ประกาศข้อมูลมาเนี่ยผมบอกเลยว่าเขาไม่ได้เน้นการเพิ่ม performance โดยรวมเนี่ยเขาเน้นการเพิ่ม efficiency โดยเฉพาะชิปตัวM3 ธรรมดากับตัว M3 Pro คือเขาไม่ได้เพิ่มจำนวน core CPU หรือจำนวน core GPU เลย ถ้าคุณดูดีๆ เปรียบเทียบกับข้อมูลของเก่า ถ้าไม่ได้แบบฟังแล้วเอา in event ดูมันไวอะไรเงี้ยแล้วเหมือนจะดูแบบข้อมูลเยอะดูแรงดูใหม่อะไรเงี้ยไม่ใช่ M3 Pro M3 ธรรมดาเขาไม่ได้เพิ่มจำนวน core GPU แล้วก็ CPU ลดด้วยซ้ำเพราะนั้นก็คือเขาเน้น efficiency ก็คือการประหยัดไฟ การที่ performance โอเค อาจจะเพิ่มนิดหน่อย แต่ว่าประหยัดไฟมากขึ้น นั่นคือที่สิ่งที่เขาเน้น เรื่องที่ 2 ที่เขาเน้นก็คือเรื่อง 3D rendering แล้วก็พวก gaming ทั้งหลาย เขาใส่ฮาร์ดแวร์อะไรหลายอย่างเข้าไปในนั้น ยกตัวอย่างเช่น mesh shading ที่ใช้ในการที่ render พวกโครงสร้างซับซ้อนต่างๆอะไรเงี้ย แล้วก็ ray tracing ที่ใช้ในการที่สร้างภาพแสงสร้างเงาอะไรพวกนี้ในภาพ3มิติในการ rendering อันนี้ทำเป็นฮาร์ดแวร์นะ พอทำเป็นฮาร์ดแวร์เนี่ยมันก็จะทำอะไรพวกนี้ได้ดีขึ้นประหยัดไฟมากขึ้น เพราะนั้นถ้าไปดู performance ของการ rendering ไอ้พวก 3D พวก gaming อะไรพวกนี้ Apple บอก performance เพิ่มขึ้นเยอะมาก 2.5 เท่าเทียบกับตัวM1 1.8 เท่าเทียบกับตัวM2 อะไรเงี้ย อันนี้ performance ด้านแค่ด้านนี้ด้านเดียวนะ การ rendering 3D พวก gaming อะไรพวกเนี้ย แต่ performance เนี่ยของตัว CPU GPU เนี่ย Apple เนี่ยจะบอกเทียบกับตัว M1 สังเกตไหม เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าไปเทียบกับตัว M2 เนี่ย performance มันไม่ก้าวกระโดดมาก ถ้าคุณดูกราฟจริงๆเขาจะมี performance ของ M2 ให้ มันอยู่ประมาณสัก 10 15 20%เต็มที่อะไรประมาณเนี้ย ถ้าเทียบกับ M2 ตัว M3 นะ แต่ว่าถ้าไปเทียบกับ M1 มันโอ้เยอะเลย 50 60%หรืออะไรเงี้ย Apple ก็เลยบอกอย่างนั้น แต่ถ้าคุณไปดูเนี่ยเทียบกับตัว M2 เนี่ยมันเพิ่มขึ้นไม่เยอะเลย CPU GPU มีเทคโนโลยีอันหนึ่งที่ Apple เพิ่มขึ้นมาใน GPU แล้วมันอาจจะทำให้ performance ดีขึ้นมาค่อนข้างเยอะ อันนี้ต้องคอยดู ก็คือตัว Dynamic Caching Dynamic Caching ก็คือเวลาจะ render เวลาจะทำอะไรพวกนี้ GPU มันก็ใช้ memory ปกติมันก็จะจอง memory เหมือนเต็มเต็ม max ของ memory ที่มันใช้เยอะที่สุดอะไรเงี้ย แต่ Dynamic Caching ก็คือบางอันที่เต็มก็จะให้มันไปแบบเต็มๆ บางอันที่ใช้ไม่เยอะก็จะลดลงมาเป็นเหมือน Dynamic อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นมันก็จะมี memory ว่างเพื่อที่จะ cache อันต่อไปได้ไวขึ้น performance ก็ไวขึ้นอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็คืออาจจะทำให้มันดีขึ้น แต่ก็ต้องคอยดูว่ามันดีขึ้นมากน้อยแค่ไหน แล้วก็มีอีกฮาร์ดแวร์หนึ่งที่ Apple เพิ่มขึ้นมาในชุดM3 ทุกชิปอะไรเงี้ย เพื่อเน้นการประหยัดไฟ ก็คือฮาร์ดแวร์Media Engine ที่ใช้ในการ decode ไฟล์วิดีโอแบบ AV1 ซึ่งไฟล์นี้มันจะใช้ในพวก streaming พวก YouTube หรือ Netflix อะไรเงี้ย พอมันมีฮาร์ดแวร์ที่ใช้ในการ decode อะไรพวกเนี้ย มันก็จะ decode ได้ไว แล้วก็ประหยัดไฟมากขึ้น ไม่ต้องมาใช้ CPU หรือ GPU ที่กินไฟมากกว่าตัวฮาร์ดแวร์ตัว Media decoding อะไรพวกเนี้ย อันนี้ก็เน้นประหยัดไฟอีกละเห็นไหมกราฟเนี้ยเป็นกราฟที่ผมสรุปตัวชิปทั้งหลายของตัว Apple ว่าแต่ละตัวมี performance เป็นยังไง วิธีการดูง่ายๆเลย อันไหนอยู่ขวาสุด อันไหนอยู่บนสุด อันไหนวงกลมใหญ่สุด นั่นคืออันที่ดีที่สุดทำไมผมพูดอย่างนั้น ก็คือผมพลอตเนี่ยแนวนอนเนี่ยจะเป็นจำนวน core ของ CPU นะครับ แล้วก็แนวตั้งเนี่ยจะเป็นจำนวน core ของGPU นะครับ แล้วก็ขนาดวงกลมเนี่ยจะเป็นขนาดของจำนวนUnified Memory หรือขนาด RAM เนี่ยแหละที่เยอะที่สุดที่มันจะใช้งานได้ ก็คือยิ่งจำนวน core CPU เยอะ ยิ่งจำนวน core GPU เยอะ ยิ่งขนาด RAM ที่มันใช้ใหญ่ มันก็จะยิ่ง performance ดีที่สุดณตอนนี้นะก็คือตัว M2 Ultra เพราะยังไม่มี M3 Ultra ออกมานะครับ เวลาดูเนี่ยตัวเลขตรงนี้เนี่ยที่อยู่ข้างๆของชิปแต่ละตัวเนี่ย อันบนสุดเลยก็คือจำนวน core ของ CPU แล้วก็รองลงมาเป็นจำนวน core ของ GPU แล้วก็สุดท้ายเป็นจำนวนของ Memory Unified Memory นะครับหรือ RAM นั่นเองในหน่วยกิกะไบต์ก็แค่นั้น แล้วก็มาลองดูกันเลยแล้วกัน มาดู M3 ก่อนง่ายๆ M3 เนี่ยตัว M1 เนี่ยอยู่ตรงนี้ครับ เพราะตัว M1 เนี่ยมี CPU 8 core GPU 8 core Unified Memory 16 M1 ก็เลยอยู่ตรงนี้ 8 core 8 core แล้วก็ขนาด 16 เนาะใช่ไหมตัวนี้คือสีดำข้างล่าง ตัว M2 มองไม่เห็นเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะ M2 เนี่ย มีสเปค มีขนาด core เท่ากับตัว M3 เลยที่เป็นสีแดงตรงนี้ มันโดน M3 ทับเข้าไป ผมก็เลยขีดตรงนี้เป็น M2 นะครับ ก็คือ CPU มี 8 core ตัว M3 ก็ 8 core GPU 10 core ตัว M3 ก็ 10 core RAM Memory Unified Memory ได้ 24 GB เท่ากัน ก็คือตัวชิปM3 เนี่ย มี core ของ CPU GPU และจำนวน Unified Memory เท่ากับ M2 เป๊ะเลย ตัวต่อไป M3 Pro M3 ธรรมดาอยู่นี้ใช่ไหม M3 Pro อยู่ตรงนี้ M3 Pro ล่ะ เมื่อเทียบกับตัว M2 Pro หรือ M1 Pro มันเป็นยังไงมั่ง ตัว M3 Pro เนี่ย สังเกตไหมว่ามัน ทับตัว M2 Pro อยู่ตรงนี้ ตัว M2 Pro เนี่ย CPU 12 M3 Pro CPU Core 12 แต่ว่า M2 Pro GPU 19 Core ตัว M3 Pro GPU 18 Core เอง น้อยกว่าอีก แต่มีขนาด Unified Memory มากกว่าเป็น 36 GB แทนที่จะเป็น 32 ตรงนี้ ก็อย่างที่ผมบอก core ของ M3 Pro เนี่ยของ GPU น้อยกว่า M2 Pro อีกด้วยซ้ำแล้วมันก็แทบจะทับกันเลยงั้นอย่างที่ผมบอกเนี่ย ถ้าเราพูดถึง performance นะ ตัว M3 ธรรมดากับตัว M3 Pro เนี่ย ผมว่ามันไม่ได้น่าจะดีขึ้นสักเท่าไหร่เลยเทียบกับตัว M2 ใครที่มี M2 อยู่ก็ไม่ต้องเสียใจไปว่า M3 ออกแล้วแล้ว performance มันจะดีขึ้นมาก ผมว่าทั้งสองตัวเนี้ยไม่ต่างกันมาก ที่มันน่าสนใจจริงๆ ก็คือไอตัว Dynamic Caching ของ GPU อะว่ามันจะทำงานได้ดีมากน้อยแค่ไหนมันจะเพิ่ม performance จากตรงนั้นก็ได้ แต่ผมคิดว่ามันก็ไม่น่าจะเยอะมาก ตัวที่น่าสนใจจริงๆ ก็คือตัว M3 Max สังเกตไหมครับตัว M3 Max เนี่ยคือมันโดดเด่นออกมาลอยออกมาเลยอยู่ด้านขวามากกว่าเดิม อยู่ด้านบนมากกว่าเดิม และขนาดวงกลมใหญ่กว่า M2 Max และ M1 Max ค่อนข้างเยอะ ก็คือ CPU มี 16 core เทียบกับ 12 core ของ M2 Max กับ 10 core ของ M1 Max GPU เพิ่มขึ้นด้วยเป็น 40 core แทนที่จะเป็น 38 แล้วก็ 32 ใน M1 Max แล้วก็ที่สุดยอดเลยก็คือ Unified Memory เนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น 128 กิกะไบต์เลยเทียบกับ 96 กับ 64 ตรงนี้ เพิ่มค่อนข้างเยอะมากเมื่อเทียบกับ M2 Max กับ M1 Max เพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าพูดถึง performance เนี่ยตัวนี้น่าสนใจ น่าลอง น่า test ที่สุด แต่มันก็ไม่น่าจะดีกว่าตัว M1 Ultra แล้วก็ M2 Ultra ที่มีจำนวน CPU GPU แล้วก็ตัว Unified Memory มากกว่ามัน ตัวนี้ Unified Memory จริงๆ เท่ากันเลยนะครับ เท่ากับตัว Ultra แล้วนะครับ ตอนนี้ M3 Max เท่ากับตัว M1 Ultra นะครับ รายละเอียดที่เหลือเนี่ยคุณไปดูในตารางตรงนี้ได้ ผมใส่รายละเอียด ไว้ครบ มีอย่างหนึ่งที่อยากจะเน้นย้ำก็คือตัว Memory Bandwidth เนี่ยของ M3 เนี่ยมันลดลงด้วย อันนี้น่าสนใจมาก สังเกตไหมว่าในอีเวนต์ของ Apple เนี่ย Apple ไม่พูดถึงตัว Memory Bandwidth เลย ปกติ Apple จะพูดโชว์เสมอว่าเฮ้ย bandwidth เพิ่มขึ้นไวขึ้นอะไรเงี้ย ในงานเนี้ย Apple ไม่บอกเลย ซึ่งรายละเอียดพวกนี้ผมเข้าไปดูในเว็บไซต์ ก็จะเจอว่า M3 เนี่ย bandwidth เท่ากับตัว M2 Memory Bandwidth นะคือตัว Unified Memory ความไวในการเชื่อมต่อของ Memory เนี่ยก็คือเท่ากัน 100 GB per second ยิ่งแย่ใหญ่ในตัว M3 Pro เนี่ยเมื่อเทียบกับตัว M2 Pro เนี่ย Memory Bandwidth เนี่ยลดลงจาก 200 GB per second เป็น 50 ลดลงนะในตัว M3 Pro แล้วก็เหมือนกันในรุ่น M3 Max เนี่ยมันมีตัว Memory Bandwidth เนี่ยน้อยกว่า M2 Max อีก M2 Max 400 M3 Max เนี่ยถ้าเป็นรุ่น bin ต่ำๆราคาเริ่มต้นเนี่ยคือ300 GB per second เฉพาะ bin หลังๆเนี่ย bin สุดท้ายเนี่ยที่ราคาแพงสุดเนี่ยจะเป็น400 GB per second เท่ากับตัว M2 Max แล้วก็มีฮาร์ดแวร์ที่เพิ่มขึ้นมาในชิป M3 ที่ผมพูดไปตอนต้นที่เกี่ยวข้องกับการประหยัดไฟการ render 3มิติใน gaming ทั้งหลายทั้ง 2 ตัวนี้ Mesh Shading Ray Tracing เนี่ยเป็นการ render 3มิติก็จะเน้นตรงนั้น ประหยัดไฟก็คืออย่าง AV Decoding ตรงนี้ก็จะเป็นการที่เราดูหนัง Streaming YouTube หรือว่า Netflix ประหยัดไฟ แล้วก็ GPU Dynamic Caching ตัวนี้ก็น่าจะเพิ่ม performance ได้ แต่ก็ต้องคอยดูผลทดสอบจริงๆว่ามันจะเพิ่มขึ้นได้มากน้อยแค่ไหน และในเมื่อ Apple มีชิปใหม่แล้ว เขาจะเอาชิปพวกนี้ก็ไปใส่ในอุปกรณ์ MacBook ของเขา ก็คือเรื่องที่ 2 ก็คือเป็น Form Factor MacBook Pro รุ่น 14 นิ้วกับรุ่น 16 นิ้ว ก็คือหน้าตาเหมือนเดิมตัว Form Factor เนี่ยหน้าตาเหมือนเดิมไปได้ทุกอย่าง สเปคเหมือนเดิมไปได้ทุกอย่าง ต่างกันหนึ่งอย่างก็คือตัวหน้าจอความสว่างเพิ่มขึ้นจาก 500 nit เป็น 600 nit แต่ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ตอนนั้นที่เคยเพิ่ม 100 nit ในรุ่น Air ผมก็ดูว่ามันไม่ต่างกันมากอะไรเงี้ย แต่มีอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือนอกจากเอาชิป Pro กับ Max มาใส่แล้ว Apple เอาชิปตัว M3 ธรรมดามาใส่ใน Form Factor นี้ด้วย ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน Form Factor เนี่ยปกติจะเป็นชิป Pro Max แต่ว่าตัวนี้คือเอาชิป M3 ธรรมดาเข้ามาใส่ แล้วก็ลดราคาลง อันนี้จะเป็นราคาที่ถูกที่สุด อันนี้น่าสนใจมาก เดี๋ยวผมมาวิเคราะห์ในกราฟราคาอีกทีหนึ่ง แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่เปลี่ยนไป แต่ดูน่าสนใจมากเลยก็คือเรื่องสี Apple เพิ่มสีขึ้นมาก็คือสี Black Space เป็นสีแบบดำสนิทเลย อันนี้สีนี้น่าสนใจมาก ถึงแม้ฮาร์ดแวร์อย่างอื่นไม่เปลี่ยน เปลี่ยนสี อันนี้ผมว่าก็จะทำให้คนสนใจมากขึ้น โดยเฉพาะสีดำเนี่ยผมว่าน่าสนใจมากๆ บอกไว้ก่อนว่าตัวสีดำตัวเนี้ยไม่สามารถที่จะซื้อได้ในรุ่น M3 ธรรมดา ต้องซื้อรุ่น M3 Pro หรือ M3 Max ถึงจะมีสีดำตัวนี้ให้เลือกซื้อนะครับ เรื่องที่ 3 ก็คือ Apple เอาตัวชิป M3 ไปใส่ใน iMac ด้วย iMac มันเป็น form factor แบบที่เป็น all in one ก็คือเป็นคอมพิวเตอร์ที่มีหน้าจอด้วย มีเมาส์ มีคีย์บอร์ดให้เรียบร้อย แล้วก็ในตัว iMac เนี่ยมันจะ match สีเรียบร้อย ไม่มีอะไรเปลี่ยนเลย form factor ไม่เปลี่ยน สเปคไม่เปลี่ยน สีไม่เปลี่ยน เปลี่ยนแค่ชิปจาก M1 มันนานมาแล้วเนาะ จาก M1 เป็นตัว M3 performance ก็เลยเพิ่มขึ้น 2 เท่า จบไปแล้ว 3 เรื่องกับ 1 กราฟ มาดูกราฟที่ 2 มั่ง เพื่อที่อธิบายว่าตัวไหนน่าสนใจเทียบกับราคา ผมมักจะพลอตกราฟแบบนี้เสมอ ก็กราฟแบบนี้เนี่ยที่ผมพลอตเนี่ยก็คือกราฟของ MacBook ตอนนี้ทุกรุ่น แล้วก็ทุกการอัปเกรดอันนี้ก็จะเป็นด้านซ้ายเนี่ยตั้งแต่แนวกลางขึ้นลงไปเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็น MacBook ที่เป็นแบบเหมือนแล็ปท็อปนะก็จะมี MacBook Air M1 MacBook Air M2 แล้วก็ MacBook Air M2 ที่เป็นรุ่น 15 นิ้ว แล้วก็เป็นที่ประกาศตัววันใหม่วันนี้เนี่ยก็คือตัว MacBook Pro 14 นิ้วที่เป็นรุ่น M3 ธรรมดา M3 Pro แล้วก็ M3 Max นะครับ ก็คืออยู่นี้อันนี้ที่ประกาศตัวใหม่วันนี้ แล้วก็ด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นMac ที่เป็นพวก Desktop อันนี้ก็จะเป็น Mac mini ก็อยู่ตรงนี้ แล้วก็ที่ประกาศตัววันนี้ก็คือตัว iMac ที่เป็น All in One Desktop ก็จะเป็นคอมพิวเตอร์ที่มีหน้าจอด้วย ก็จะใช้ชิป M3 แล้ว อันนี้ก็ที่ประกาศตัวใหม่วันนี้ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งที่เป็น Desktop ก็คือตัว Mac Studio ก็คืออันนี้นะครับ แล้วกราฟเนี่ยก็จะเป็นการพอตราคาเนี่ยเทียบกับตัวสเปคเนาะ สเปคเนี่ยก็จะเป็นตรงนี้ก็คือเป็นรายละเอียดของจำนวน core CPU ก็คือตัวเลขแถวแรกเนาะ แล้วก็จำนวน core GPU จำนวน RAM แล้วก็จำนวน SSD เวลาเราเพิ่มอะไรพวกนี้มันจะเป็นบิลของ CPU เนาะ เป็นบิลของSoC ตรงนี้ เวลาเราเพิ่มขึ้นไปราคามันก็จะเพิ่มขึ้นไปเป็น step step ไปเรื่อยๆ ผมก็จะพอตเนี่ยอย่างเงี้ยทุกรุ่นเวลาเพิ่มแต่ละรุ่นขึ้นไป แล้วก็ดูว่าไอ้ราคาตรงไหนเนี่ยมันน่าสนใจบ้าง สิ่งที่ผมเห็นเนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้าง ข้อแรกเลย การที่ Apple เอาชิป M3 เนี่ยมาใส่ใน Form Factor ใหม่ตัวชิป MacBook Pro 14 นิ้วเนี่ย ตรงเนี้ยราคาแล้วก็ลดราคาลงมาลงเนี่ยเหลือ 59,990 บาท อันนี้ราคาเริ่มต้นเลยนะ แล้วราคาต่อไปเนี่ยก็เป็น 66,900 บาท ตัวนี้เพิ่มมา 7,000 บาท เพราะว่าตรงนี้คือเพิ่มจำนวนแรมครับ จาก8กิกเป็น 16กิก สังเกตว่าตัวเริ่มต้นจริงๆเนี่ยก็คือแค่8กิก จริงๆ ตัวนี้ผมไม่ค่อยแนะนำแรม8กิกในสเปคที่จะเป็น Pro เนี่ย ผมว่าตัวนี้ไม่ควรซื้อ ถ้าควรจะซื้อเนี่ยคือควรจะซื้อเพิ่มแรมเป็น 16กิกละ และการที่มันมีราคาตรงนี้อยู่แล้วเนี่ย มันทำให้ตัว MacBook ตัวเก่าเนี่ย ถ้าเราอัปเกรดพวกแรมหรือ SSD ขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ย เอ้ย มันน่าสนใจที่เราจะเปลี่ยนเป็นรุ่น Pro ดีกว่าไหม เพราะว่าตัวนี้คือตัวMacBook Air เนาะ M2 ที่เป็นรุ่น 15 นิ้ว ตัวนี้คือตัว MacBook Air M2 ที่เป็นรุ่น 13 นิ้ว ยกตัวอย่างเนี่ย อย่างตัวเนี้ยที่ราคา 55,000 หรือ 62,000 เนี่ย อย่างดูตัวนี้ก็ได้ ตัว 62,000 เนี่ย สเปคที่ตัวนี้เป็น M2 นะ 15 นิ้วCPU 8 core GPU 10 core RAM 16 GB และ SSD 512 มันเท่ากับตัวนี้เลยนะ สังเกตเห็นไหมสเปคมันเท่ากันเลย เพียงแค่คุณเพิ่มเงินอีก 5,000 บาท คุณได้จาก Air เป็น Pro ละ ซึ่ง Form Factor ตัวนี้ตัว Pro เนี่ยต่างกับพวก Air เยอะมากเลยนะ หน้าจอเนี่ยเป็น ProMotion 120 Hz นะ แล้วก็มีพอร์ตต่างๆ เยอะแยะไปหมด ตัวมันอาจจะใหญ่ขึ้นหนักขึ้นนิดหน่อยแหละ แต่ว่าสเปคโดยรวมเนี่ยทุกอย่างฮาร์ดแวร์ดีกว่าตัวนี้เยอะเยอะแยะมากมาย ก็เพิ่มอีกแค่ 5,000 บาทเองเป็นตัวนี้ เพราะฉะนั้นผมว่าใครที่กล่าวว่าจะซื้อตัว MacBook Air 15 นิ้ว หรือ MacBook Air ตัว 13 นิ้วเนี่ยที่อัพตัว SSD หรือ RAM เยอะๆเนี่ย โดยเฉพาะพวกเนี้ยราคาหลักประมาณ 50,000 60,000 ตรงเนี้ย ผมแนะนำว่าลองมาดูตัว Pro รุ่นเริ่มต้น M3 ตัวนี้ดีกว่าไหม นอกจากที่ได้ Form Factor ใหม่แล้วเนี่ย ได้ชิปตัว M3 ด้วยนะ ซึ่งมันก็จะมีพวกตัวฟีเจอร์ใน M3 ต่างๆที่ผมบอกไปละอยู่ตรงนี้ ข้อควรระวังอย่างหนึ่งในการซื้อตัวเริ่มต้นเนี่ย นอกจากตัว8 GB RAM แล้วเนี่ย ก็คือตัวพอร์ต Thunderbolt เนี่ยจะขาดไป 1 พอร์ตนะครับ จาก 3 พอร์ตเหลือ 2 พอร์ตนะครับ อย่างที่ 2 ที่น่าสนใจก็คือราคาเริ่มต้นแล้วก็ราคาทุกๆตัวเนี่ยของปีนี้เวลาเปลี่ยนมาแล้วเนี่ยมันราคาเพิ่มขึ้นด้วยนะ ยกตัวอย่างอย่างตัวเริ่มต้นตัวนี้อย่างตัวM3 Pro ตัวเริ่มต้นตัวนี้ ถ้าเป็นรุ่น M2 Pro ตัวเริ่มต้นเนี่ยมัน 73,900 ตัวเนี้ยมัน 79,900 บาทละเพิ่มขึ้นมา 6,000 บาท ราคามันไม่เท่ากับ ปีที่แล้วนะ ราคามันไม่เท่ากับรุ่นที่แล้วนะ แล้วก็อย่างตัวนี้อีก ตัวนี้ก็คือเป็น M3 Max ละ ในตอนที่มันเป็น M2 Max เนี่ย ราคามัน 103,900 แต่พอมันเป็นตัว M3 Max เนี่ย ราคามัน 114,900 เพิ่มขึ้นมา 11,000 บาทเลยนะ ก็คือมันไม่ได้ เหมือนเปลี่ยนแค่ชิปแล้วก็ราคาเท่าเดิมนะ ราคามันเพิ่มขึ้นด้วย แล้วก็ราคาของตรงนี้เนี่ยที่ผมพอตของตัว MacBook Pro เนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันเป็นรุ่นของ 14 นิ้ว MacBook Pro 14 นิ้ว ถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นรุ่น 16 นิ้วเนี่ย ปกติอ่ะมันจะบวกตรงเนี้ยจากราคาตรงเนี้ยไป 7,000 บาท แต่ปีนี้มันบวก 8,000 บาท เพิ่มขึ้นมาอีก 1,100 แล้วก็มาฝั่ง iMac มั่ง มาฝั่ง iMac เนี่ยก็เหมือนกันเปลี่ยนชิปอย่างเดียว แต่ไม่ใช่ราคาเท่าเดิมเปเดนะ ราคาเพิ่มขึ้นอีก 4,000 บาทด้วย จาก 45,900 เป็น 49,900 ที่เหลือก็เพิ่มขึ้นตามลำดับตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัว iMac ตัวเริ่มต้นเนี่ย ผมว่ามันไม่ค่อยน่าซื้อนะครับหนึ่งก็คือตัวแรมเนี่ยมันเป็นแค่8กิกผมว่าแรมเนี่ย8กิกไม่ค่อยพอ มันควรจะใช้แรมอย่างต่ำ16กิกนะครับ แล้วก็ตัวเริ่มต้นเนี่ยถึงหน้าตาจะเหมือนกันนะ แต่พอร์ตเนี่ยหายไป 2 พอร์ตนะครับ ก็คือตัวพอร์ต USB-C เนี่ยของตัวเริ่มต้นเนี่ยมันจะมีแค่ Thunderbolt 2 พอร์ต ไม่ได้มีพอร์ต USB-C อีก 2 พอร์ตนะครับ ตัวอื่นๆเนี่ยมันจะมี 4 พอร์ตนะครับ ก็คือ Thunderbolt 2 พอร์ต แล้วก็ USB-C 2 พอร์ตนะครับ แล้วตัว Pro รุ่นไหนที่น่าสนใจ อย่างที่ผมบอกก็คือตัว M3 Max ที่น่าสนใจ ตัวไหนน่าสนใจมั่ง ก็ตัวราคาเริ่มต้นตัวนี้เลย ที่ถึงแม้จะเพิ่มราคาขึ้นไป 11,000 บาทอะไรเงี้ย แต่ก็เป็นตัวที่ตัวใช้ตัว M3 Max ตัวเริ่มต้น ตัวนี้ผมว่าก็น่าสนใจ มีอีกตัวที่น่าสนใจคือตรงนี้สังเกตไหมครับ มันราคาขึ้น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 ทำไมตรงนี้ราคาตกลงมาเป็น139,000อันนี้ก็น่าสนใจ มันคืออะไรตัวนี้ก็ต้องกลับมาไล่ตรงนี้นะครับ ตัวแรกเนี่ยมันเป็นM3 Max bin เริ่มต้น อันนี้ก็เป็น bin ถัดมาเนาะ ก็คือมีเพิ่มGPU เพิ่ม Unified Memory แล้วก็เพิ่ม CPU ด้วยใช่ปะแล้วก็ไอ อันเนี้ยผมก็จะเพิ่มตัวUnified Memory มาสังเกตว่า CPU กับ GPU เท่ากัน อันนี้คือตัว SoC ตัว bin เดียวกัน ส่วนตัวเนี้ยก็คือ SoC ตัว bin เดียวกัน ผมเพิ่ม Unified Memory ขึ้นมาเฉย สังเกตไหมว่าถ้าคุณเลือกตัว bin นี้เวลาจำ Unified Memory มันจาก 36 ไป 96 เลยนะ มันเลยทำให้ราคาเนี้ยสูงมากๆ เมื่อเทียบกับตัวนี้ แต่ถ้าคุณอัปเกรดมาตัว SoC M3 ของ bin ต่อมาเนี่ย เวลาคุณจำมันจะไม่ไป 96 มันจาก 48 มันจะไป 64 ซึ่งมันก็คือราคาตรงนี้ มันก็อาจจะไม่ได้แพงเท่ากับตรงนี้ แล้วก็ตัว bin ของ CPU ก็ดีดีกว่ากันด้วย เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ได้ต้องการตัวแรมมากๆ Unified Memory มากๆเนี่ย 96 GB ตรงนี้เนี่ย ผมว่าคุณน่าจะซื้อตรงนี้มากกว่า ถ้าคุณอยากจะอัปเกรดนะจำตรงนี้ เพราะฉะนั้นรุ่นที่ผมแนะนำเนี่ยก็ไม่ตัวนี้ก็ไปตัวนี้แล้วกันสำหรับตัวMacBook Pro 14 นิ้วM3 Max นะครับ ครับก็จบไปแล้วครับ ก็สรุปสั้นๆแล้วกัน ตัวชิป M3 เนี่ยก็ Apple ไม่ได้เน้นเรื่อง performance นะครับ Apple เน้นเรื่อง efficiency ก็คือ performance ต่อการประหยัดไฟ แล้วก็เน้นเรื่อง 3D rendering แล้วก็พวก gaming นะครับ สิ่งที่ Apple เน้นเข้ามาในชิปตัวนี้ เน้นเรื่อง gaming นั่นแหละ เน้นเรื่อง 3D rendering นั่นแหละ ซึ่งจริงๆ เห็นมาตั้งแต่ตัวชิป A17 Pro แล้วที่ผมเคยทำคลิปไว้ มันเห็นมาแล้วตั้งแต่ที่เขาใส่ Ray Tracing ที่เป็นฮาร์ดแวร์ตรงนั้นนะเข้าไปแล้ว แล้วก็ตัวชิปที่น่าสนใจในเรื่อง performance ที่สุดก็คือตัว M3 Max นะครับ เพราะว่ามันเพิ่ม core CPU GPU มากกว่าตัวอื่น แล้วก็ตัว form factor ที่ Apple เอาชิปตัวนี้มาใส่ ก็คือมีอยู่ 2 อย่าง ก็คือตัว MacBook Pro รุ่น 14 นิ้ว 16 นิ้ว แล้วก็ตัว iMac ซึ่งหน้าตาโดยรวมเหมือนกันเป๊ะตัว MacBook Pro เนี่ยจะมีหน้าจอสว่างขึ้น จาก 500 nit เป็น 600 nit นิดหน่อย มีสีใหม่เป็นสีดำอันนี้น่าสนใจ ตัว iMac เหมือนกันเป๊ะสีก็เหมือนกันเป๊ะแล้วก็สุดท้ายเรื่องราคา ใครจะซื้อ MacBook อะไรเงี้ยที่ราคาประมาณ 50,000 60,000 อย่าลืมดูตัวMacBook Pro รุ่น 14 นิ้ว ที่ใช้ชิป M3 M3 ธรรมดาไว้ครับ ผมว่ามันน่าสนใจมาก วันนี้ไปก่อนครับ ผมเอก Akponential ครับ
Till I wear the crown. Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring. Yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got